สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับก็วันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota Camry นะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G Extremo นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถสายครอบครัวแบบซีดานนะครับต้องบอกเลยเจ้า Toyota Camry Extremo คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับภายในกว้างนั่งสบายนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดสนใจยังไงนะครับลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับก็จะพามายนโฉมหน้านะครับเจ้าตัว Camry Extremo คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากตัวชุดด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้ถูกแบบดีไซน์มานะครับเป็นกระจังหน้าแบบใหญ่กว้างนะครับ ด้านในจะเป็นสีออกเทาดำนะครับตัดด้วยลายขอบคิ้วเส้นแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นโคมไฟหน้าแบบ rain projector นะครับแบบนะครับ แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้า นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ พร้อมกับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยหรือ Parking Sensor นะครับรอบคัน นะครับชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่งของตัว Extremo รอบคันดูสวยๆเลยนะครับ อ่าเถิบมาด้านข้าง นะครับล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กตัวลายใหม่นะครับจะเป็นสี two-tone นะครับตัดกับหน้าปัดกึ่งเงา อ่า กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับที่สำคัญนะครับปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างตัวนี้นะครับเพิ่มออปชันนิดนึงเข้ามานะครับตัวกระจกพับนะครับมองข้างเนี่ยเป็นระบบออโต้นะครับถ้าตั้งระบบออโต้ไว้เนี่ยเวลากดปลดล็อกนะครับกระจกมองข้างจะกางนะครับ กดล็อกนะครับกระจกมองข้างจะพับตัวนี้มีระบบนะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับจะเป็นสองสีนะครับด้านในจะเป็นสีตัวเดียวกับตัวรถด้านนอกจะตัดด้วยลายขอบโครเมียมมาพร้อมระบบนะครับในส่วนของตัวควบคุมนะครับเปิดปิดประตูแบบอัจฉริยะนะครับสามารถล็อกรถปลดล็อกรถผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยเพียงแค่คุณลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้น นะครับลายขอบคิ้วประตูด้านนอกนะครับจะตัดด้วยลายขอบเส้นแบบโครเมียมดูสวยๆเลย นะครับ ระบบเบรกช่วงล่างนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับอ่า แล้วก็เถิบมาด้านหลังนะครับด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของตัวชุดสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นแบบ ducktail นะครับดูสวยๆนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับตัวนี้จะตัดด้วยขอบลายเส้นนะครับคิ้วนะครับเป็นแบบโครเมียมยาวไปถึงตัวชุดไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับดูสวยๆเลยนะครับ อ่าแล้วที่สำคัญตัวนี้เสริมด้วยระบบเสริมความปลอดภัยนะครับก็คือชุดกล้องมองหลังนะครับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหรือ parking sensor นะครับให้รอบคันนะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นนะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ จี นะครับมาพร้อมสัญลักษณ์เป็นตัว Extremo นะครับตัวนี้เป็นระบบเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส นะครับมาพร้อมกับหัวฉีดอัจฉริยะนะครับเป็นแบบ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับอ่า ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับท่อนะครับไอเสียตัวนี้จะเป็นท่อไอเสียแบบคู่นะครับมาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่า ต้องบอกว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับเจ้า Toyota Camry อยู่ต้องบอกว่าคันนี้ นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับอ่าแล้วที่สำคัญนะครับสวยนะครับไมล์วิ่งน้อยนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กัน ตามมาเลยครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการจะออกรถกับทางเต็นท์รถ Oat Art Home Car ของเรานะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับเราก็มีบริการนะครับ จัดส่งฟรีโดยรถสไลด์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนรับประกันกล่องเครื่องเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ นะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าห้องเครื่องนะครับของตัวเจ้า Camry Extremo นะครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบายในส่วนตัวหน้าเครื่องนิดนึงตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับแบบ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับหรือเครื่อง ดี โฟร์ เอส นั่นเองนะครับอ่ามาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้าที่ประมาณ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ ได้หน้าตาเดิม นะครับอ่าน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับซีลในนอกนะครับเดิมๆ หัวหัวโช้คนะครับเดิมหมด นะครับสนใจยังไงก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ อ่า คันนี้มีเหล็กนะครับในส่วนของตัวกันโคลงเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับ อ่า ก็ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ แวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์รถยนต์ Oat Art Home Car นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำ นะครับอ่า ตัดกับลายคอนโซลดำนะครับ แบบสปอร์ตเลยนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้า นะครับอ่า และที่สำคัญเบาะหน้าฝั่งด้านขวาเนี่ยนะครับมาพร้อมกับปุ่มโอบกระชับแล้วก็ memory ล็อกเบาะสองตำแหน่งนะครับสวิตช์กระจกประตูเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับตัดด้วยลายขอบคิ้วนะครับก็จะเป็นเหมือนลายไม้นะครับตัดกับในส่วนตัวคิ้วสีบรอนซ์เงิน นะครับหุ้มหนังดูสวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันตามมาเลยครับ ตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดรถวิ่ง สี่หมื่น กว่าโลนะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆคันนี้นะครับเป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเออไม่พูดผิดภายเป็นภายในหน้าจอนะครับของตัวเจ้า Camry ตัว Extremo นะครับหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับแสดงผลนะครับในส่วนของตัวรอบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดเอ่ออัตราแรงเร่งนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ดูในส่วนของตัวฟังก์ชันออปชันเนี่ยค่อนข้างจะดูสวยเลยนะครับคันนี้รถวิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับออปชั่นเพียบพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบสามก้านมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยแล้วก็ปุ่มในส่วนของตัวชุดควบคุมในส่วนของตัวชุดหน้าจอนะครับแบบ ที เอฟ ที นะครับแล้วก็เถิบมาด้านข้างนะครับจะมีปุ่มนะครับแบบ parking sensor มีระบบนะครับ เอ่อเป็น แบบเอ่อแสดงภาพมุมอับนะครับที่บริเวณกระจกด้านล่างด้านข้างนะครับอ่าแบบนี้นะครับกระจกด้านข้างเตือนนะครับว่าในกรณีที่รถมาใกล้นะครับอ่าแล้วก็มีระบบนะครับป้องกันการลื่นไถลนะครับส่วนเถิบมาตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดเอ่อกระจกนะครับพับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นออโต้ถ้าเกิดถ้าเราตั้งออโต้ไว้เนี่ยเวลาเรากดล็อกรถเนี่ยกระจกจะพับโดยอัตโนมัตินะครับ เถิบมานะครับบริเวณในส่วนตัวชุดหน้าจอคอนโซลกลางนะครับด้านบนก็จะเป็นช่องลมแอร์เถิบมาก็จะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นนะครับทัชสกรีนขนาดเจ็ดนิ้วนะครับรองรับเครื่องเล่นในส่วนของตัวชุด ซี ดี เอ็ม พี สาม รองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับรวมไปถึง iPod ยู เอส บี Bluetooth นะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นหน้าจอเครื่องเสียงของ เจ บี แอล นะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียง คลื่นวิทยุกันนะครับสามารถเพิ่มเสียง อ่าหรือลดเสียงนะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้เลยใช้งานได้จริงนะ และที่สำคัญถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้มาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดระบบนำทางแบบ Navigator นะครับรองรับ นะครับมาให้ครบคัน นะครับรวมไปถึง กล้องถอยนะครับ มาพร้อมเส้นสมมุติภาพคมชัดแน่นอนนะครับอ่าคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปนะครับ รับประกันเลยว่านะครับ สะดวกสบายแน่นอน ระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับ แยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระนะครับอ่าสามารถปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระได้และที่สำคัญนะครับแอร์เย็นแน่นอนนะครับอ่าต่อมานะครับ ตัวนี้มีม่านบังแดดหลังไฟฟ้านะครับอ่าสวิตช์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเปิดให้ดูนะ ตอนนี้ผมกดม่านบังแดดไฟฟ้าปิดมาให้นะครับอ่าออปชั่นฟังก์ชันเพียบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีช่องใส่แว่นตา มีไฟนะครับ เก๋งหรือไฟอ่านแผนที่ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ม่านบังแดดนะครับ เลื่อนเปิดไฟติดนะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ ภายในหน้าคอนโซลนะครับ ต้องบอกว่าเรียบร้อยมากและที่สำคัญดูดิครับ คอนโซลหุ้มหนังนะครับ สีดำตัดเดินด้ายตะเข็บแดงนะครับ ดูสวยๆเลย เบาะนะครับ ฝั่งด้านคนขับก็เป็นไฟฟ้าสามารถ ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเลื่อนนะครับ ไฟฟ้าจากด้านข้างตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องไปกวนคนด้านหน้าได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันตามมาเลยครับ อันนี้ผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็พื้นที่ภายในนะครับ ดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ เบาะยังตึงๆ ด้านหลังนะครับ เบาะก็มีที่วางพักเท้าแขน มีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับ แยกช่องลมแอร์ระหว่างตอนหน้าตอนหลังมาให้ครบ นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะเวียนเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ห้องสัมภาระดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ ในส่วนของตัวนะครับล้ออะไหล่แม่แรงนะครับ อยู่ครบหมด อ่านะครับ ก็สนใจยังไงนะครับ สามารถนะครับเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเรา ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตฝากนะครับ เจ้า Toyota นะครับ Camry นะครับ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G Extremo คันนี้ ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ